ทำเพียงวันเดียวแต่ทำทุกวันทำเหมือนเดิม แค่นี้แหละก็ควบคุมจิตใจเราได้ เพราะมีสติ กำหนดสมาธิภาวนาอยู่เสมอๆก็สติก็อยู่ที่จิต เมื่อจิตสงบ เราก็จะมีปัญญาเกิดขึ้นว่าจิตที่สงบนั้นก็เป็นอย่างหนึ่ง ความคิดหรืออารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่ง ปัญญาก็จะเห็นว่า จิตนั้นไม่ใช่อารมณ์อารมณ์ไม่ใช่จิต ก็จะรู้จักว่าความเป็นจริงนั้น อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงอันมีความโลภความโกรธ ความพอใจความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นกิเลสทั้งหมดทั้งสิ้น แต่เดิมเคยปล่อยจิตไปตามความคิดไปตามอารมณ์แต่มาบัดนี้ เราไม่ปล่อยจิตไปกับอารมณ์ มีสติมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ณปัจจุบัน ก็พิจารณาทำยังไงจะทำให้จิต ว่างจากอารมณ์ ทำอย่างไรจะทำให้จิตเป็นกลาง เป็นอุเบกขา สติปัญญาที่เฝ้าดูจิต เมื่อเห็นอารมณ์ความโลภเกิดขึ้นก็พิจารณาละ เห็นอารมณ์ความโกรธเกิดขึ้นก็พิจารณาละ เห็นอารมณ์ความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้น ก็พิจารณาละ คือมีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ และละและปล่อยละวาง จิตก็เป็นกลางอยู่เสมอเนี่ย สติปัญญาซึ่งเฝ้าดูจิตนะ จะมีสติปัญญาเฝ้าดูจิตได้ก็ต่อเมื่อมีสมาธิ ทรงตัว จึงจะมีสติปัญญาเห็นจิตที่ว่าง และเห็นจิตที่ไม่ว่าง และเห็นกิเลสที่เกิดขึ้น แต่ถ้าจิตไม่มีสมาธิไม่มีความสงบ เราก็ไม่มีสติปัญญาที่จะแยกจิตออกจากอารมณ์ เพราะจะไม่มีปัญญาเห็นว่า อะไรเป็นกิเลส อะไรเป็นจิต เพราะจิตกับอารมณ์นั้นเป็นอันหนึ่งเดียวกันแยกจากกันไม่ออกเลย เพราะนั้นศีลเป็นปกติอยู่แล้วแต่สมาธิต้องมีความอดทนมีความเพียรมาก ทำให้ต่อเนื่องจากจิตที่มีความฟุ้งซ่าน ไม่ค่อยสงบก็ทำจนจิตสงบ นั่งสมาธิจนจิตสงบ เดินจงกรมทุกๆวันจนจิตสงบ ก็เห็นว่าความสงบก็เป็นเช่นนี้เอง เมื่อออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิเดินจงกรม มีสติมีปัญญาเฝ้าดูจิต เมื่อเผลอสติไปปัญญาก็พิจารณา เห็นอารมณ์เห็นความคิดและละ